สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิสายนาปังทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้เราก็จะมาอธิบายถึงเรื่อง ข้าวหัวงอกนะครับ หรือว่าข้าวรวงขาวนะครับ ข้าวหัวงอกหรือว่าข้าวรวงขาวเนี่ย มักจะเกิดในช่วงนาปีนะครับ ถ้าเป็นนาปังก็จะเกิดนะครับ ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ หลักๆของโรคนี้นะครับ มันเกิดจาก หนึ่ง ความชื้น เยอะ สอง เกิดจาก น้ำฝนนะครับ ที่ตกลงมาสูงแล้วก็เยอะนะครับ และอย่างสุดท้ายที่มันเป็นหัวใจสำคัญของ การเป็นเน่าคอรวงนะครับ หรือทำให้เกิดรวงขาวมากที่สุด ก็คือน้ำค้าง ก่อนจะเข้าฤดูหนาวนะครับ พวกคุณจะเข้าใจว่าก่อนเข้าฤดูหนาวเนี่ย ฝนจะตกเยอะนะครับ และในช่วงที่ฝนเยอะเนี่ยมันจะมีหมอกมีน้ำค้าง เยอะเป็นพิเศษ ไอ้ช่วงจังหวะนั้นแหละครับไอ้เรื่องหมอกกับน้ำค้างอ่ะมันไปเกาะมันไปจับ ตรงคอรวงนะครับ ใบข้าวนะครับ แล้วก็เมล็ดข้าว ตรงไหนที่ รวงข้าวหรือคอรวงข้าวเนี่ยไม่ได้รับการป้องกันจากสารเคมีหรือ ต้นข้าวไม่ได้มีภูมิไม่ได้มี การป้องกันหรือเซลล์ที่ดีจากการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องก็ดี ฉีดยาถูกต้องก็ดี หรือการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งใส่ปุ๋ยและฉีดยา แต่ข้าว ถูกน้ำแช่ตลอด ถูกความชื้นเยอะมาตลอด และถูกฝนกับหมอกชะแล้วก็ล้างอยู่ตลอด ข้าวตรงจุดนั้นจะเป็นเยอะ นะครับ และเป็นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนคุณไม่ได้ข้าวทั้งนานะครับ การระบาดเนี่ยมันจะเริ่มจากจุดใต้ร่มไม้ก่อนนะครับ ซึ่งไอ้โรคตัวเนี้ยเราจะมองสันนิษฐานได้สองอย่างนะครับถ้ามันมามันจะมาพร้อมกันนะครับหนึ่ง เน่าคอรวงนะครับเน่าคอรวงเนี่ย มันจะเกิดเยอะกว่าการเป็นหนอน ไอ้เรื่องหนอนเนี่ยมันจะเกิดปะปลายปะปลายปะปลายนะครับแต่ไอ้เน่าคอรวงเนี่ยมันจะเกิดเน่าคอรวงเน่าคอต้น เน่าคอป้องเน่าคอรากนะครับ มันจะเป็นหมดเลยทั้งต้นข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงข้อเป็นตรงเปลือกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมันจะลาม ไปตามลมนะครับตามทิศทางลมลมไปเส้นทางไหนมันก็จะขาวไปเส้นทางทางนั้นมันจะเริ่มต้นจากใต้ร่มไม้นะครับ เป็นจุดที่มักจะเกิดการระบาดเยอะที่สุดทำไมใต้ร่มไม้ถึงเกิดการระบาดมากที่สุดเพราะใต้ร่มไม้มีความชื้น มีหมอกมีน้ำค้าง สิ้นสุดช้านะครับ ก็คือฝนตกลงมาเนี่ย ที่อื่นหยุดตกแล้ว แต่ใต้ต้นไม้ยังตกอยู่ เพราะใบไม้ที่อยู่บนต้นไม้มันยังมีน้ำฝนที่ไหลหยดลงมาใต้ร่มไม้อยู่ ฉะนั้นผมถึงเรียกในภาษาของผมเองว่า ฝน ตก ทั่วนา แต่จะตกใต้ต้นไม้เยอะกว่านะครับ ที่อื่นหยุดแต่ใต้ต้นไม้ยังไม่หยุดนะครับ ที่อื่นตกพอดีแต่ใต้ร่มไม้จะตกเยอะนะครับ เพราะคุณต้องเข้าใจหลัก การเป็นร่มเป็นหลังคาด้วยนะครับ น้ำมันไหล นะครับ และไอ้ไหลไม่พอมันก็ไหลสารอาหารขี้นกขี้อะไรที่อยู่บนกิ่งไม้ต้นไม้ลงมาชะโดนดอกโดนใบโดนรวง ก็เลยเกิดการเป็นเน่าขอรวงหรือเชื้อรานะครับ ถามว่าเมื่อเราพบการระบาดนะครับ จากรวงขาวปะปลายหรือจะเยอะขึ้นเรื่อยๆก็แล้วแต่ แนะนำให้ฉีดยาป้องกันจะดีที่สุดนะครับ ยาป้องกันก็แนะนำเป็นไตไซคาโซนนะครับ หรืออะซ็อกซี่สโตบินนะครับ สองตัวนี้ผสมรวมกันเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันระบาดหนักนะครับ แล้วก็ให้ไปไปผสมพวกยาหนอนกอไปด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะมียาหนอนกอมีแมลงซิ่ง เกาะแล้วก็เจาะตามไปด้วย มันถึงได้ดูเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่โลกสวยไม่ไม่ฉีดยาไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ชอบพวกคุณอยู่แล้วนะครับ พวกคุณมันเป็นพวกแบบ เขาเรียกอะไรทำนา เอาแต่ได้นะครับทำนาเอาแต่ได้ แล้วขาดทุนมาก็ โวยวายให้รัฐช่วยนะครับ แต่ตัวเองไม่เคยช่วยตัวเองนะครับ ผมก็เบื่อนะคนประเภทกลุ่มพวกนี้ทำนาแล้วก็บอกขาดทุนนะครับ ส่วนตัวก็อย่างที่คุณเห็นนะครับ สภาพข้าวคือ บอกเลยว่าลงทุนนะครับ ไม่ใช่ทำข้าวแบบปล่อยทิ้งนะครับ ทำข้าวแบบจริงจัง หรือถ้าบางคนเนี่ย ฉีดยาดี ใส่ปุ๋ยน้อยนะครับ อย่างผมเนี่ยใส่ปุ๋ยน้อย ฉีดยา ปานกลางนะครับ แต่ยังเอาเรื่องเชื้อราเอาอะไรไม่อยู่ อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเกิดจากสิ่งแวดล้อมนะครับ เกิดจากฝน เกิดจากอากาศนะครับ มันไม่เป็นใจในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ผลผลิตเราลดลงนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ลดลงจนเราขาดทุนนะครับ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ถึงมันจะเป็นโรคคอรวง ถึงมันจะไม่ได้น้ำหนักตามเป้า ถึงมันจะไม่ได้อะไรตามใจที่เราอยากได้ แต่เราไม่ขาดทุนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่าน คิดตามในสิ่งที่ผมอธิบายนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย ห้าไร่หนึ่งลูก สี่ไร่หนึ่งลูกเนี่ย หรือว่าห้าไร่หนึ่งกระสอบ สี่ไร่หนึ่งกระสอบเนี่ย มันคือการใส่ปุ๋ยรอบแรกแบบประหยัด รอบสองเนี่ย เราจะใส่ปุ๋ยดีไม่ใส่ปุ๋ยดีก็ขึ้นอยู่ที่กับที่ว่าคุณอยากได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกหน่อยไหม หรือคุณอยากได้ลักษณะที่พอดีไม่ล้มไม่อะไรแล้วต้นข้าวพอดีสวยเพราะดินเราดีอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ นะครับแต่พวกสารเคมีเนี่ยยังไงความจำเป็นต้องฉีดมันก็คือต้องฉีด นะครับเพราะปัญหาเรื่องการที่เราจะเจอเนี่ยมันเยอะนะครับหนึ่งแมลงเนี่ยเยอะนะครับ หนอนเนี่ยเยอะ แล้วแถม ช่วงฤดูฝนหรือว่าหนาวเนี่ยน้ำค้างมันเยอะนะครับ น้ำค้างเยอะเกิดเชื้อราเกิดคอรวงผมก็เห็นเป็นรวงขาวคอรวงเพียบขนาดของผมฉีดอย่างนี้ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ แล้วพวกคุณไม่ฉีดพวกคุณจะเหลืออะไรนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งหนายิ่งระบาดหนักนะครับ เจอก็ฉีดยาป้องกันไว้ดีกว่าคุณมาเสียดายทีหลังนะครับยามันก็ ซองละร้อยนิดๆนะครับร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบบาทได้ต้องห้าไร่มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับแลกกับการที่มันเน่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับการเน่าคอรวงถ้าเน่าในระยะน้ำนมเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเน่าในระยะปลายรวงเหลืองอันนี้เสียหายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเน่าในระยะ เหลือ เขียวนะครับโคนรวงนะครับหรือว่าเหลืองเหลือแค่ นิดเดียวนะครับหรือว่าเหลืองมาเกือบจะหมดรวงแล้วแล้วมาเป็นอันเนี้ยแทบจะไม่เสียหายครับกลายเป็นข้าวที่สวยกรอบโดยที่ไม่ต้องฉีดยาเร่งสุกเลยนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่อยากจะบอกว่า ทำนานะครับ คุณต้องเรียนรู้ตามสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับเรียนรู้ตามสภาพอากาศนะครับ อย่างเช่นเห็นหมอกเยอะ เห็นน้ำค้างเยอะเห็นฝนตกเยอะอากาศเปิดเมื่อไหร่เตรียมฉีดยาเชื้อราได้เลยเตรียมฉีดยาหนอนได้เลยครับ อ่ะนกนางแอ่นบินนะครับนกพี่นกนางแอ่นบิน นกกระยางลงอันนี้คุณต้องสันนิษฐานได้เลยเพี้ย ผีเสื้อมาแน่นอนนะครับ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ สมมุติว่าเกิดสภาวะฝนตก ตลอดเวลา คุณก็ต้องรับความเสี่ยงจากสิ่งแวดล้อมคือข้าวมันต้องล้มนะครับลมแรงอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีแน่นอนนะครับข้าวล้มเชื้อราอะไรพวกนี้มาตามมาแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่อง ลักษณะข้าวนะครับ ถ้าใบมันงามเขียวจัดหรือว่าอะไรจัดเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆนะครับเห็นข้าวใบเขียวมากงามมากนะครับ จนเรากลัวว่ามันจะเป็นโรคเป็นอะไรก็แค่ระบายน้ำทิ้ง แต่ถ้าระบายน้ำทิ้งไม่ได้อันนี้ก็ ตามสภาพนะครับ ตามสภาพเขาเรียกว่าเราระบายไหน ระบายทิ้งไปไหนไม่ได้ก็ต้องอย่าไปใส่ปุ๋ยอย่าไปบำรุงอะไรครับ ให้สังเกตตามอาการต้นข้าวไป นี่คือแนวทางการทำแบบ ถ้าเราจะทำตามธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าคุณจะทำแบบ ไม่สนไม่อะไรก็หวานหวานทิ้งทิ้งไป มันก็ได้นะครับ มันก็ได้ แต่จะเหลือกำไรเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ มันจะคุ้มกับค่ารถเกี่ยวเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงได้ความรู้นะ ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ